หากคุณกำลังมองหา Discord ไว้เล่นเกมกับเพื่อนที่มากมาย ผมแนะนำ Discord แก๊ง The Fab
เออ ชื่อ The Fast ครับพี่
อ๋อ The Fast Discord ที่จะพาให้คุณได้รู้จักเพื่อนมากมาย ในแนวเกมที่หลากหลายที่คุณต้องการเล่น ไม่ว่าจะเป็น Car Parking เกมรถซิ่ง
พ่อตาย
เกมเตะบอล
เตะพ่อเตะแม่มึงด้วย
อาร์ โอ วี ขยี้ป้อม
แม่งชอบตอบไม่รู้ไม่รู้ คนละป้อม
หรือแม้แต่เกม PUBG เกมโดดร่มสุดฮิตที่ก๊อปมาจากเกม Free Fire หยอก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 และอีกเกมมากมายที่จะมีในอนาคตร่วมสนุกกันแล้วตอนนี้ ลิงก์อยู่ใต้ล่าง description กดเข้ามาเลยครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสอนทุนสุนทรนะครับแล้วตอนนี้เราก็อยู่กับเกม PUBG นะครับอีกแล้วนะอืมวันนี้เรามาสามคนนะมีน้องเจแล้วก็น้องบอส
อ้ายมาสามคนนะครับ
บอส บอสสายแบกนะ วันนี้เราจะมาสามคนนะแล้วเราไป map อื่นกันไหม อีแลนเจลดีกว่าเอ้ยนี่ข่าวว่าแบบนี้ถ้าไม่เก่งจริงอยู่ไม่ได้นะ
ได้ได้ ใช่อยู่ไม่ได้เลยกูอะ
<laughs> ชมพูหวานแหวว ชมพูหวานแหววเจไม่ใส่ชุดชมพูมาวะ
กูไม่มีกูไม่มี
ลงไหนลงไหน
มีแต่เทพทั้งนั้นเลย มีแต่เทพปิติ
รถฮอกไหม
ได้ได้ได้หมด
รถฮอกรถฮอก เมืองแห่งการพิชิตเจมึงเล่นด่านนี้บ่อยไหม
ไม่เคยเล่นเลยครับ
<laughs> เย้ เราพอจะรู้แล้วว่า
เดี๋ยวผมมาแบกเอง
สภาพทีมเราจะเป็นยังไงไปบอส
<laughs>
ผมไม่เคยเล่นเลยครับดัดเนี่ย
เจมันง่ายมากเลยแค่โดดลงไปแล้วเก็บปืนแล้วก็ฆ่า พวกบอทตัวเล็กๆแค่นั้นพอไป
อ๋อ อ๋ออ๋อเฮ้ยไม่ได้แล้วว่ะไม่ได้แล้วว่ะ
มูน่าหน่อย ทำไมวะ
ต้องรีบแล้วแหละ ต้องรีบเอาเหรียญละ
ทำไม
ปวดขี้ว่ะ
ไอ้ใช่ <laughs> ทำไมมึงชอบปวดขี้วะไม่เข้าใจ เออ ทำไมมันกระตุกวะทำไมกูกระตุก
อ้ายไม่ได้
เบอร์กู
แล้วว่ะ
กูกระตุกโอ้
ตี
ไอ้
หนึ่งอ่ะซ้ายมือ
เจ้า
เออ
ไอ้เหี้ยเอ้ยจะไม่ไหวแล้วอ่ะ
เออ
โอ้โหมึงพาโอ้ดูเลยเหี้ย โอ้ เหี้ยอะไรเนี่ยเหี้ยอะไร มึงเล่นเหี้ยอะไรเนี่ยกูมาลงทะเลเลยสัตว์เอ้ยเป็นเหี้ยยักษ์แม่ง
ทำไมกูหมุน ทำไมกูหมุนไอ้เหี้ย
อยู่อยู่
กูขอโทษ
อยู่ใกล้ๆกัน
จุยกันกันไว้โอ้โอ้
โอ้ยกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โดนแล้วโดนแล้วโดน
กูได้กู
เฮ้ยมันเปิดแล้ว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 
แล้ว กัดปัญญาไว้บอส อืมนี่มาแล้ว เจไม่มีปืนกูเข้าแล้ว
ไม่กลัวหรอกมีปืนแล้ว
เดี๋ยวกระโดดยังไงอะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์เอ้ย
กูว่ามึง
มาแล้วมาแล้วพี่มาแล้ว
กูว่าไม่ใช่มึงไม่เคยเล่นด่านนี้มึงไม่เคยเล่นเกมนี้ต่างหาก
มาแล้วมาแล้ว
ไหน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 เมื่อกี้มันยิงเราจากไหนวะเอ้ยเอ้ยเหมือนเห็นแล้วเหมือนเห็นแวบๆ เอ้ยโหดเกิน
สัตว์เคยเห็นไหม
โอ้ยโอ
ข้างกำแพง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 
สวย
เคยเห็นไหมพี่
พี่เองพี่เอง
พี่หมีฆ่าคนด้วยมือเปล่า
เฮ้ย
<laughs> ไม่ใช่หรอกไม่เคยเห็นด้วยซ้ำ
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ย
เกมนี้ไม่มีปืนอยู่ยากบอกเลย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยกระโดดยังไงเนี่ย
เดี๋ยวพี่อ้อมเดี๋ยวพี่อ้อม
เดี๋ยวมึงเจอเน็ตกูเดี๋ยวมึงเจอเน็ตกู
เดี๋ยวพี่อ้อมเอง
เอาไปกิน
พี่อ้อมเองเอา ไปไหนกันหมดแล้ววะ
โอ้โหไอ้บ้าน
มันวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว
ไอ้บ้านนี้แม่งก็ไม่มีปืนเหี้ยอะไรเลย
อืม เอ้ยเสียงอยู่ตรงเสียงใกล้ๆ
หรือพวกมึง
อุ้ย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 
เสียงใกล้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้เจ
Watch out!
ไอ้เจไอ้เอือ อ้าอ้า
เนี่ย <laughs> กูปวดขี้อ่ะ
เราลงตรงไหนดีวะ กลางๆเลยหมู่บ้าน
อืมลงกลางหมู่บ้านเลยพี่ของเขาเยอะ
เฮ้ย ทางสะดวกเหรอรอบนี้เป็นไปได้จากไหน
น่าจะ มันน่าจะไม่สะดวกมั้ง
อืม เมืองนี้เป็นของเราแล้วทุกคน อืมปีนขึ้น
ไม่ใช่มันพับรูปลงมาสุดท้ายนะไม่เอานะ
นิ่งเลยคนแรกที่จะไปก่อนก็คือ <laughs> ไม่อยากจะพูด กลัวมันเป็นความจริง
ไม่มึงคอยดูดิหลังจากกูขี้เสร็จแล้ว เทพมันมาลงแล้ว
<laughs> เท
เทพอะไร
เทพอียิปต์ไง
เทเทพอียิปต์
มึง มึงลองย้อนไปคลิปที่แล้วดิ
คลิปไหนวะ
ที่กูเป็นเทพอียิปต์ไง
คลิปไหน
พี่กูไม่เคยเห็นคลิปไหนที่มึงเป็นเทพอียิปต์ เพอเจอร์นะเจ้
<laughs>
เฮ้ยแถวนี้มีบอทบอทบอท
ใส่กระสุน
อืม
ไหนไหนอยู่ตรงไหน
ให้มันทันหน่อย
เดี๋ยวกูเข้าไปบวกให้
มันยิงกูแล้ว อืม อืม <laughs> ไอ้เหี้ยทุกคนไปแต่ลูกสองเนี่ยนะ เอ้ย ไม่ตายวะ
กูขอกูขอกูขอผลงาน
ไม่หรอกเจ้ของกู
อืม
อืม
เปลี่ยนชุดได้ไหมไม่เป็นอีหมีใส่กระโปรงที
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนมา คนมาอีกแล้ว เอ้ย
โอ้มึงแย่งกูกูจะเอาหมัดพิฆาตสักหน่อยแต่เด้อ
Root โอ้มีแต่บอทว่ะ นี่แหละวิธีแห่งคนฟาร์ม
เมือง เมืองนี้เป็นของเฮาแล้วอ่ะ
ใช่ใช่เราแบบฟาร์มแบบสบายใจมากแค่นี้เราก็มีเวลาฟูมฟักเลยเว้ย คิดว่าไงวะ
พี่เจไปขี้ได้สบายเลยนะพี่เจ
เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีคนยิงมาเปล่า
ผมผมผมยิง
โอเค เจยิงอะไรวะทำไมยิงนานจังเลย
<laughs> ก็ยิงไม่โดนไงไอ้สัส
<laughs> ผมเห็นกระสุนพี่เจยิงโดนดินนะ
<laughs>
แต่กูก็ได้มาหนึ่งคนนะเว้ย
หนึ่งบอทไม่ใช่นะ
หนึ่งบอท
เอาเหรอเฮ้ยไม่บอดนะมีของเต็มเลยเนี่ย
หนึ่งบอทตั้งหาก บอทมันก็มีของเจ
เอาเหรออ๋อกูขอโทษ
ใช
แล้ว
บอดก็ได้ไอ้สัสเอ้ย
่
แล้วมึงจะวิ่งตามกูทำไม เร็วพวกเราต้องรีบฟาร์มนะ คิดว่าลูกเต๋ากับสครูนี่มีแน่นอนเลย รอให้เราไปปราบ
อืมไม่ไม่รู้ว่าใครจะปราบใครแล้วกันนะ เราต้องปราบเขาสิ
<laughs> เรามาพร้อมใจอันกล้าแกร่ง
กูมาแล้วกูมาแล้วเทพอียิปต์มาแล้ว
เทพอียิปต์ยังเว้ย <coughs> ต้องได้เหรียญก่อนต้องได้เหรียญกล้าหาญก่อนต้องได้ number one ก่อนถึงจะขึ้นชื่อว่าเป็นนักรบอียิปต์ง่า
คุณต้องเป็น number one ของเกมนี้ก่อน
ใช่ถึงจะได้ชื่อสมญานามว่านักรบอียิปต์
เหี้ยอะไรวะเนี่ย กูต้องอยากได้ไหมเนี่ย
<laughs> ไม่ได้เป็นกันง่ายๆ <laughs> เฮ้ยจี้มันคือตำแหน่งที่คนหลายคนต้องการนะไม่เคย
ตำแหน่งที่กูไม่อยากได้ไอ้สัส
<laughs> ไม่เคยดูคลิปนักรบอียิปต์เหรอ
พี่เจไม่ลึก พี่เจไม่ลึกเฉยๆถ้าพี่เจลึกนี่เจอยากได้อยู่
อะไรคืออะไรคือลึกวะ
อ่ะกูต้องไปเรียบเรียงคำพูดกูแล้วล่ะ
<laughs> อะไรคือลึกวะอะไรคือลึก
เอาก็แบบว่าติดเล่นเกมนี้เล่นเกมนี้
อ๋อกูก็นึกว่าแหย่เข้าลึกๆอะไรประมาณเนี้ย
มันคือ <laughs> เหี้ยแต่ละคน
โอ้ยอย่าคิดไปไกลอย่าคิดไปไกลอย่าคิดไปไกล
เดี๋ยวไปขึ้นที่สูงก่อนจะได้แบบ mark ศัตรูได้ง่ายๆโอ้สคูมันเงียบขนาดนั้นเลยเหรอ
เฮ้ยพี่พี่คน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 
ไหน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 สคูไหมแถวนั้นไหม
Marked a location.
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหแม่นแม่นแม่นเอ้ยพี่เจอละ
มันไม่ได้แม่นหรอกพี่มันนอนยิงเลย
ชุบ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 คานมาคานมา
อย่าไปกลัวอย่าไปกลัวอย่าไปกลัว
เจเจชุบหน่อยเดี๋ยวยิงสกัดไว้
พี่เจพี่เจลงมาพี่เจ
เจชุบหน่อยคานกลับคานกลับคานมาที่ต้นไม้เดี๋ยวยิงสกัดเลย
smoke smoke พี่เจ smoke
มี smoke ไหมมี smoke ไหม
อืม
ไม่ใช่ระเบิดนะ smoke นะ
โมกวิดีโอดู
ชุบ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 
smoke นะไม่ใช่ระเบิด
<laughs>
โมกวิดีโอ
มันก็ smoke ปิดมันก็ smoke ปิดอ่ากระสุนชั้นน้อยลงเรื่อยๆกระสุนชั้นน้อยลงเรื่อยๆ
ไม่กูโยนกูโยนสโมกไปทางนู้น ไหนวะมันอยู่ไหนวะ
ถอยทับถอยทับ
มันอยู่ข้างล่างถอยทับถอยก่อนถอยก่อนมันคมมันคมมันคมถอยถอย
ถอยก่อนถอยก่อน
อย่าไปยอมดิ
มันมี
มันคม
วะกูคือนักล่าอียิปต์นะ
มันมี scope ไกล
โอ้
เชื่อดิ
มันอยู่ไหนมันอยู่ตรงไหนอะบอกมาดิอะ
มันไม่ได้แม่นหรอก
อยู่ข้างกำแพงอะอยู่กำแพงข้างอะ
เออเรา เราไปฝั่งนี้กันไหมล่ะอ้อมๆไงอ้อมๆ
ได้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 อ้อมอ้อมอ้อมดีกว่า
อาจจะได้เปรียบ เราใช้เหลี่ยมเหลี่ยมเขาให้เป็นประโยชน์มาไหม
เอาแล้วพวกมึงก็ทิ้งกูไว้ให้อยู่กับไอ้สโมกเนี่ยนะ
<laughs> จริงไหม
กูไปละเฮ้ยอุ้ยลูกกระสุนผ่านหน้าลูกกระสุนผ่านไอ้สัตว์
เฮ้ยคมนะคมนะตีนี้คมนะพี่
วิ่งต่อไปวิ่งต่อไปอย่าไปหยองเดี๋ยวมันก็เสร็จเราเราไม่มีสโคปไกลค่อยๆเข้าไปค่อยๆเข้าไป
เฮ้ยทุกคนกูอยากจะบอกว่ากูมีสโคปไกลแต่กูใช้ไม่เป็น
เอาไอ้เชียนี่ส่งมาใจส่งมา
ชิบหายอะเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอขอ
เฮ้ยเอ้ยระเบิดระเบิดใช่ไหมโอ้โห
นี่
ไหนวะมึงอยู่ตรงไหนกันเนี่ยโอ้โห
มันปามา เจเข้ามาเจชิดเลยชิดเลย stick เลยเอาโอ้โหเขามา stick ของเจนั้นอาจจะเป็นไปไม่ได้
เฮ้ยได้ดิเข้าสิ่งแล้วนี่
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย โอ้
เฮ้ยไฟไฟไฟพี่ไฟ
มาแล้ว
เฮ้ยแสดงว่ามันอยู่บนตึกว่ะพี่ว่านะ
โอ้ ใช่ใช่พี่ใช่
มันถึงโดนได้ใกล้ขนาดนี้
ขึ้นเลยพี่
กูมาแล้วเจ้าพ่ออียิปต์กูมาแล้ว
พี่ขึ้นชั้นสามนะ ข้างบนข้างบนข้างบน
ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวผมมาอีกฝั่งหนึ่งให้
อยู่ห้องกลางอยู่ห้องกลาง เอ้ยไม่มีไม่มีไปไหนวะ
ข้างล่างข้างล่าง
ข้างล่างข้างล่าง มันซุกซนไว้นี่
คนละเสาเลยพี่คนละมุมเลย
ลุมเลยเจดักไว้สวย เสียงไอ้เจหรือเปล่า <laughs> เสียงไอ้เจหรือเปล่า
โอ้โห โอ้
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่เห็นไม่เห็น ไปไหน
ไม่เห็นไปไหนแล้ว
ไปไหนอ่ะ
เฮ้ยข้างกำแพงข้างกำแพงผมเจอแล้ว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 
สวยสวย
หนึ่งเออ
เออเฮ้ยเฮ้ย
ระเบิดคามือระเบิดระเบิดคามือระเบิดคามือ
คามู เฮ้ยพี่เจอแล้ว
เฮ้ยชิบหายแล้ว
พี่เจพี่เจพี่เจ
ชุบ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 
พี่เจครับ
กูจะขึ้นยังไง กูจะขึ้นยังไงแป๊บนึงเดี๋ยวกูมีปัญหากับทางขึ้นอยู่
ชุบ ชุบด่วนชุบด่วน ที่มาแล้วพี่มาแล้วไม่ต้องกลัว
มาดิมาดิมาดิอยู่ดีอยู่ดีมาห้องนี้มาห้องนี้ก่อนมาห้องนี้ก่อน
เข้าห้องเข้าห้องเข้าห้อง เจจะน็อกนะเจนะ เพื่อนต้องการ
เนี่ยพวกมึงอยู่ไหนกันเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ย
ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน เจขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนกูยิงกูยิงมันน็อกไปตัวหนึ่ง
โอ้โห ผมผมเห็นมันตัวเดียว
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้า
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
เฮ้ย
อยู่บนตึกไอ้เจ
อยู่ล่างอยู่บนนะอยู่ล่าง
ไอ้เจขึ้นมาก่อนไอ้เจไอ้เจชุบ
เฮ้ย
ชุบเลยชุบชุบตรงนี้เลยชุบตรงนี้
ตรงนี้ได้เหรอ
เออเออได้ได้ได้
ได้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 
มันอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงไหน
ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครรู้อยู่บนดาดฟ้า
มันอยู่ตรงข้ามอ่ะ
บนดาดฟ้าเลย
พี่เจมาแล้วมาแล้ว
ฝั่งตรงข้ามเหรอ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เจกันเจกันรอฮิวแป๊บนึง มันมาข้างหลังมาข้างหลัง ไม่รู้จักนักรบอียิปต์ซะแล้ว ชายผู้มาพร้อมกับ เอ เค คูณแปด
กูให้กูดักตรงบันไดเนี่ยเหรอ
เจมาข้างล่างเลย เดี๋ยวพาเล่น
เจอแล้วกูเจอกูเจอมันละ
โอ้
โอ้
ลูกซองกูล้ม
โอ้ ได้ไหมได้ไหม
มาดิสัตว์มาดิ มาดิมึงโผล่มามึงโผล่มา มึงโผล่มาที่สัตว์มึงโผล่มาไอ้เหี้ยมึงโผล่มา
ลูกซองร้อยเมตรลูกซองร้อยเมตร
เออ มึงไอ้สัตว์ไม่รู้ซะแล้ว กูนักล่าอียิปต์นะไอ้เหี้ย อย่าไปหยองอย่าไปหยองอย่าไปหยอง อย่าไปหยองอย่าไปหยอง
เฮ้ยโอ
พี่เจ
้
อีกอีกอีกดาดฟ้าดาดฟ้าที่เดิมที่เดิม
ไอ้เหี้ยแป๊บนึงแป๊บนึงลูกกระสุนหมดเอื้อเอื้อเอื้อไอ้ปอนไอ้ปอนขึ้นมาไอ้ปอน
เอา เอา ไอ้กูลังไปจุกหลบไป
บอกเลยมันอยู่ที่เดิม
ลุบจุกหลบไปเจจุกหลบไป
ไม่กูกูกำลังกูจะออกกำลังจะออกไปไอ้นี่ไง
เฮ้ยเจกูได้เสียงโอ้ มาแล้วกูมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยใครปาสโมกมา
มัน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 ไอ้ยังไม่มียาเลยปะเจเอานี่ไป
กูมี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 ไม่ต้อง
เจคุมตรงนั้นไว้เดี๋ยวกูขึ้นไปเองเดี๋ยวกูเอง กูจะปิดฉาก
เดี๋ยวกูมองไม่เห็นเหี้ยอะไรเลยแป๊บนึง
กูจะปิดฉากนี้ ด้วย เอ เค ตำนาน
มึงคอยดูลูกซองพิฆาตกูแล้วกัน
นี่ เฮ้ย อืมนึกว่าจะยิงไม่ตาย
สวย ดีนะมันยิงไม่โดนพี่อ่ะ
เอเคอย่างดีด
เปิดไมค์คุยกับมันนี่
ฮัลโหลฮัลโหล
บรู
ฮัลโหลฮัลโหล ยิงเพื่อนเราไหมอ่ะ
มาลาบรู
เอ้ยมันพูดภาษา
โอ้บรู
เอ่อ
มาลาลู
ฮัลโหล motherfucker
บรู
ฮัลโหล bro
รู้จักเปล่านักล่าอียิปต์อ่ะ
มาลาลู
you know we you know นักรบอียิปต์
ฮะ
we you know I am
อย่ามาลาลู
นักรบอียิปต์
อียิปต์
อียิปต์นะ I am นักรบอียิปต์ we you know บาโล
โอ้ยเหี้ยวงยังไกลเลยอะปอนต้องไปไหม
ไปดิ
ตรงนั้นเลยไหม
ขับมอเตอร์ไซค์ต่อปะ เด็กแว้น เด็กแว้นแห่งสยาม โอ้โห วงไกลจัด ไปตรงนี้เลย ลานกลาง ขึ้นบนหลังคาไหม
ไปเด้ โอเค เอา <laughs> กูไปกดขับทำไมเนี่ย อืม
<laughs> เฮ้ย สะพาน สะพานเจ้าจ๋า
ขึ้นเนี่ยเหรอ
เออ นี่ เคยเห็นแบบคลิปฝรั่งไหมที่แบบดักสะพานแล้วแบบหล่อๆอ่ะ ไอ้เหี้ยใครเลยวะ
เฮียกูเลย
เฮ้ย ใคร
ก็ไปได้คลิปเต็มๆเลยไอ้เหี้ยศัตรูรู้แน่ๆเลยกูว่าแอบอยู่เนี่ยเดี๋ยวจุดดีกว่าไอ้สัตว์เอ้ยพลังเลยของอียิปต์อะเป็นไง
เสียเสีย
เหี้ย
เหี้ยเสียงเลอดังมากเลย
เลยนะ ช็อตนี้ห้ามตัดด้วยนะไอ้สัตว์พลังเลยอียิปต์อะ
เลออียิปต์ พลังเลออียิปต์ เลอดังจนศัตรูต้องแบบ
แล้วมาตรงน้ำนี่มันคงจะมีใครว่ายน้ำออกมา
เฮ้ยเฮ้ยเจ
ไหนวะ
ไม่โดนสักเม็ด มันจอดตรงนู้นแน่นอน เออ เจไปขับรถไปมอไซค์เลย
ตรงไหนวะ
เจช้าจังรวดเร็วช้าจังรวดเร็วมาดู
บ้านบ้านนั้นเหรอ
ขับมอไซค์ เออขับมอไซค์เร็วเจ
ไอ้เหี้ย
เอ้ยเอ้ย
กูมีสโคปไม่เป็นไร
มีอีกมีอีกเฮ้ยเจ
Marked a location.
มันแม่น ชุบกูชุบกูเจชุบ
บนม่านบนม่าน
เอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยกูหาส่องมันอยู่เนี่ยแม่ง
เย้
นักล่าอียิปต์โมโหไอ้สัส
นักนักล่ายิมหาคนไม่เจอ